อคส.ใส่ใจเป็นธรรมผู้ปลูก สุขใจผู้ซื้อ ข้าวไทยยั่งยืน ข้าวนุ่มอคส.ข้าวนุ่มอคส.ที่พัฒนาพันธุ์โดยศูนย์วิจัยข้าวชัยนาท เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง ปลูกได้ทั้งปี ให้ผลผลิตต่อไร่สูง ทำให้เมื่อหุงสุกจะนุ่ม อคส.จะผลิตข้าวมาตรฐานการผลิตเกษตรปลอดภัย และสีแปรสภาพโดยโรงสีที่ได้มาตรฐาน GMP ด้วยความใส่ใจทุ่มเทในทุกขั้นตอนการผลิต ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจข้าวทุกคำ
แรกนะครับ ผมก็จะไถแห้งไว้ก่อน แล้วก็ สัก1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นะครับ ก็จะนำน้ำเข้า แล้วก็นำรถปั่นนะครับ แล้วก็หมักไว้อีก 3-4 วัน ก็จะเป็นการหว่านตมนะครับเขาเรียกหว่านตม ก็คือ จะทำเทือกก่อน แล้วนำไม้อุ้มเรียบนะครับ ชักล่องเสร็จก็หว่านครับ มันจะไม่เหมาะกับประเภทนาดินเหนียวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นนาดินทรายนะครับ จะได้เนื้อดีครับ จะได้ข้าวเยอะเหมาะสมในที่ดอน ที่สูงที่ได้น้ำมั่งไม่ได้น้ำมั่งนะครับ เป็นที่ลุ่มๆดอนจะได้ผลผลิตดี
จุดเด่นหนึ่งคือการที่ว่าทำแล้ว เป็นการลดต้นทุนผลิต
กินแล้วนุ่มผมลองไปกินเองแล้วครับ แล้วความแตกต่างคือแตกกอ ต้นแข็ง ไม่ล้มครับในฤดูนาปีที่มีลม
เขียวตลอดต้นตั้งและแข็งแต่กอดี
แมลงก็ต่อต้านได้ดีครับ
บอกว่าทำแล้วจะไปขายที่ไหน ทำแล้วจะใครจะซื้อ เพราะว่าโรงสีตามละแวกนี้เขายังไม่รู้จัก เขาไม่นั่นเขาจะมีแต่ข้าวพื้นขาวอย่างเดียว มีคุณภาพขึ้น สูงขึ้น กับการทำนา เพื่อจะได้ไม่ต้องไปจะต่อรองเขาไม่ได้อย่างนายทุนบอก ข้าวเนี่ย10 บาทก็คือ10 บาท คืออยู่ตรงนั้นเนี่ย คือต่อรองเขาไม่ได้ เขากำหนดราคาเอง ตอนนี้คือชาวนาสามารถจะกำหนดราคาตัวเองได้
ขอบคุณอคสนะครับที่เข้ามาดูแล
สนับสนุนชาวนา ที่พวกเราไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนกัน
เข้ามามองว่า จะส่งเสริมเกษตรกรด้านใดที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับเกษตรกรนะครับ